เฮ้ยเทคนิคพ่อทำยังไงเนาะทำไมมันออกทลายมันเยอะมากเลยนะครับ ดูต้นเดียวนั่นเนี่ย
เกลือครับเกลือ
ต้นเดียวกี่ทลายเนี่ยพอนับได้ไหม1 2 3 4 5 6 7
6 7
8
ก็ตัดนี่ต
แต่ตัดไปแล้วด้วัย
ดเดือนที่แล้วสองทลาย
โอ้โห ดกจริงๆ
นี่พวก ก็ดูแลไอ้กิ่งไหนที่มันแก่แล้วมันก็เอาออกให้หมด อยากเก็บไว้ในพวกกิ่งอย่างนี้ เขาว่าถ้าเก็บไว้ มันไม่อยากออกลูก หน้าฝนด้วงเนี่ยมันชอบมาหน้าฝนนะหน้านี้แหละ
อ๋อ ครับ
ด้วงมาเยอะก็เอาสายไฟเราเนี่ยใส่ไฟไอ้ล่อแมลงน่ะ ใส่ไว้กลางคืน มากี่ตัวก็ตกหมดเลยตกถังตกกระมังนู่นน่ะแต่กระมังที่ผมใส่นู่นน่ะ
อ๋อ ครับ คือตอนแรกเขาจะตั้งใจมากินมะพร้าว
แน่นอนพวกด้วงชอบมากเลยนี่
แต่ ก็คือมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วมะพร้าวกับด้วงมะพร้าวสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมยะโอ่งแตกเกษตรเซราะกราวกันอีกเช่นเคยครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูวิธีการ
ใช่ใช่ใช่
ปลูกนี่เลยครับมะพร้าวน้ำหอมต้นเตี้ย จะมีวิธีการปลูกยังไงดูแลยากไหมเดี๋ยวติดตามชมกันในคลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตาม แล้วช่วยกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวของการเกษตรทั่วไปที่ผมจะนำเสนอเลยนะครับผมกดติดตามไว้แล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปเลยสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อ นายชินพัฒน์ ศรีภูมิทอง อยู่หมู่10ตำบลช่างพลีอำเภอศีขรภูมิจังหวัดสุรินทร์
ครับ
พิกัดตรงนี้พิกัดบ้านสวายหมู่13ครับนาผม
ครับวันนี้มาขอความรู้กับพ่อนะครับเรื่องนี้เลยครับ
ปลูกมะพร้าวบ่
มะพร้าวครับผม
มะพร้าวน้ำหอม
ครับ
มะพร้าวน้ำหอมถ้ารู้จักปลูกไม่ยาก
ครับ
ต้องมีน้ำมีน้ำด้วยนะต้องมีน้ำถึงจะปลูกง่าย
ครับผม
ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายหรอกปลูกมะพร้าว
ครับ
ปุ๋ยก็ไม่ต้องใส่เกลือปีละครั้งสองครั้งพอเกลือหว่านเกลือข้างๆระยะ1 เม็ด
พ่อครับมะพร้าวที่พ่อปลูกนี่เป็นพันธุ์อะไรครับผม
มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยแต่ก่อน
น้ำหอม อ๋อพันธุ์เตี้ยด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ปลูกมากี่ปีแล้วครับพ่อต้นนี้
นั่นครับ 8 ปีครับ
8 ปี
8 ปี7 ปีได้ลูก
อ๋ออายุประมาณ7ปีก็ได้ลูกแล้วนะพ่อ
ครับได้ถ้ามีน้ำบริบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้
คือเพื่อนๆนะครับที่เขาปลูกมะพร้าวเนี่ยเขาจะมีปัญหาเรื่อง ด้วง
ด้วง
ครับ
ไม่ยากอันนั้นไม่ยาก
พ่อมีวิธีป้องกันแก้ไขยังไงครับเรื่องด้วง
หน้าฝนด้วงเนี่ยมันชอบมาหน้าฝนนะหน้านี้แหละ
อ๋อ ครับ
ด้วงมาเยอะก็เอาสายไฟเราเนี่ยใส่ไฟไอ้ล่อแมลงน่ะ ใส่ไว้กลางคืน มากี่ตัวก็ตกหมดเลยตกถังตกกระมังนู่นน่ะแต่กระมังที่ผมใส่นู่นน่ะ
อ๋อ ครับ คือตอนแรกเขาจะตั้งใจมากินมะพร้าว
แน่นอนพวกด้วงชอบมากเลยนี่
แต่ ก็คือมันเป็นของคู่กันอยู่แล้วมะพร้าวกับด้วงมะพร้าว
ใช่ใช่ใช่ ใช่
เราก็เปิดไฟล่อแมลงไปเลย
เปิดไฟไว้เลยทั้งคืนเลย
ครับ
ตอนเช้ามาเห็นมันตก
อืม
ใส่กะละมัง ก็ฆ่ามันตายไปเลย
อ๋อครับวิธีนี้ได้ผลแน่นอน
ได้แน่นอนไม่มีมากิน
ครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับที่พ่อบอกว่าใช้อะไรนะพ่อใช้ทรายเหรอครับตอนปลูกใหม่
อ๋อไอ้นั้นผมเขาบอกมาเดี๋ยวทำไปไม่ได้ผลทรายเวลาฝนตกมามันก็ทรุดไปอยู่ข้างในหมด
ๆครับ อืม อ๋อพ่อลองแล้วเนาะใส่ทราย
ลองแล้ว ไม่ได้ผล
อืม ครับผม
ด้วงกินเหมือนเดิมนี่ทุกต้นไม่มีด้วงเลยแม้แต่ยอดเดียวไม่ขาด
ครับ ก็ใช้หลักสูตรเปิดไฟอย่างเดียว
แล้วเปิดไฟอย่างเดียวมาเลย
อืม พ่อครับแล้วตอนพ่อเริ่มปลูกใหม่ๆนะครับพ่อขุดหลุมลึกไหมครับพ่อ
ไม่ลึกไม่ลึก
ครับ
แค่ฝังกลบไอ้ นี่มันอ่ะ
ไอ้ลูก
ลูกมัน
อืม
ตรงนั้นก็เอาพวก หญ้าพวกฟางพวกอะไรคลุมไว้
ครับ
แล้วก็รดน้ำ
แล้วใส่ปุ๋ยเยอะไหมครับพ่อ
ไม่ต้อง ใส่เกลือ ปีละครั้งสองครั้งเอง
อ๋อ
ชอบเกลือพวกมะพร้าวชอบเกลือนะแต่วางห่างๆต้นประมาณ1 เมตร หรือเมตรครึ่ง
อ๋อเทคนิคก็คือมะพร้าวปลูกมะพร้าวเนี่ยเราต้องใส่เกลือด้วย
ใส่เกลือ
ใส่เพื่ออะไรครับพ่อ
เพราะว่ามันชอบเค็ม
อืม
รากมะพร้าวชอบเค็มจริงๆนะชอบมากเลย
ครับ ครับ
ชอบเค็มนี่ถึงโน่นหมด
อืม แล้ว
แล้วน้ำมันก็หอมด้วยหวานด้วย
อ่า อ๋อจะทำให้รสชาติดีด้วยพ่อ
รสชาติมันดีก็ดูแลไอ้กิ่งไหนที่มันแก่แล้วมันก็เอาออกให้หมด
อ๋อ
อย่าเก็บไว้ในพวกกิ่งอย่างนี้ เพราะว่าถ้าเก็บไว้ มันไม่อยากออกลูก
อืม
นี่ ต้องเก็บทิ้งอย่างนี้
ต้องแต่งตลอด
แต่งตลอดพวกมะพร้าวต้องแต่ง
ครับ
นี่ผมขาย โอ้ตั้งแต่นี่ ก็ได้หลายอย่าตังอยู่นะพอได้กินได้ใช้ลูกหลานไม่ต้องซื้อเขากิน
ครับ พ่อปลูกไว้กี่ต้นครับทั้งหมดเนี่ย
แป ดต้น
8ต้น
นู่นปลูกยังไม่ถึงปีหนู
ครับ
3-4 ต้นหนูไว้เฉยๆก็เป็นแล้ว
อันนี้มันขายได้ตลอดเลยไหมพ่อ
น่าจะตลอดนะถ้ามันออกมาแบบนี้
ครับ
แต่มันนานที 3-4 เดือนนะถึงจะได้ขาย
อ๋อเขาไม่ได้ออกทั้งปีใช่ไหมพ่อ
ออกมาแต่กว่าจะมีเนื้อมีน้ำหวานอร่อยมันต้องหลายเดือน
อ๋อ หลายเดือนหมายถึงตั้งแต่ออกลูกเนี้ยอันเนี้ยนะพ่อเนี่ย
นี่ อันนี้2 เดือนแล้วนี่
อันนี้2 เดือนเนาะ
น่าจะอีกเดือนกว่า
อ๋อประมาณ3 เดือนถ้าเขาออกดอกมาเงี้ยพ่อนี่พ่อมาทั้งดอก
3 เดือนกว่าเกือบ4 เดือน ได้เลย ได้เลย
ก็คือถ้าออกดอกมาอย่างนี้นี่อีก
ติดเลย
3 เดือน
ครับ 3-4 เดือน 3-4 เดือน
3 เดือนถึงจะมาเป็นลูกอย่างนี้
ครับ
อ๋อไม่ใช่แบบว่าออกดอกปุ๊บเดือนหน้าจะได้ขายไม่ใช่เนาะ
ติดเลย <laughs> ไม่ได้เหมือนกล้วยนะลูกเป็นปีนะกล้วยนะ
อืม
เป็นปีนะกว่าจะได้กินลูกมัน
ครับโอ้นี่
มะพร้าวเหมือนกัน
โอ้ยเทคนิคพ่อทำยังไงเนาะทำไมมันออกทลายมันเยอะมากเลยนะครับดูต้นเดียวนั่นเนี่ย
เกลือครับเกลือ
ต้นเดียวกี่ทลายเนี่ยพอนับได้ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
6 7
แปด
ก็ตัดนี่ตัดเดือนที่แล้วสองทลาย
แต่ตัดไปแล้วด้วย โอ้โห ดกจริงๆครับ
นี่พวก เจ๊นี่มาเอา พวกลูกหลานบ้านโคกลาวนะมาเอา นี่ตัดเตือนที่แล้วเอง
ครับ โอ้ยพ่อ
นี่
เนี่ยร่องรอยการตัดเนาะตัดตลอดเนาะพ่อเนาะ
ตัดตลอด
พ่อขายยังไงครับไอ้ มะพร้าวเนี่ยครับผม
ขายลูกละ10 บาท
ลูกละ10 บาท
ครับ
โอ้ก็ไม่แพงเนาะพ่อเนาะ
ไม่แพง
แล้วพ่อไปขายที่ไหนครับ
ไม่มีมะพร้าวจะขาย <laughs> มีแต่คนอยากจะซื้อ ไม่มี
<laughs> ไอ้
มันนา
ขายไม่ใช่ปัญหาปัญหาก็คือไม่มีมะพร้าวจะขาย
ไม่มีปัญหา ไม่มีมะพร้าวจะขาย
ครับ คือไม่ต้องมาถามพ่อนะครับพ่อเอาไปขายที่ไหนพ่อบอกว่าไม่มีมะพร้าวจะขาย
<laughs> ไม่มีมะพร้าวจะขาย
โอ้สุดยอดมากครับพ่อ
นี่
แล้วเทคนิคอีกอย่างหนึ่งที่พ่อบอกผมอะครับถ้ามันออกดอกมาอย่างเงี้ย เราอย่าไปเล่นกับอะไรมันนะพ่อ
อ๋ออย่าไปเด็ดไอ้ยอดมันอ่ะ
อย่าไปเด็ดยา
อย่าห้ามเด็ดขาดเลยยอดมะพร้าวไหนยอดที่เขาเอาไปมัดข้าวต้มนะ
ไอ้ยอดคือ โอ
โอ้ค้นขอเยอะๆแต่ผมว่าผมห้ามผม ไม่ขาย
ไอ้ยอดเขาก็คือใบอ่อนที่มันอยู่ข้างบนสุด
ใบอ่อนใบอ่อนที่เหลืองๆนู่นสวยๆนู่น
คืออย่าไปยุ่งเลย
อย่าถ้ายุ่งแล้วอย่าหวังได้กินลูกเลย
ครับ
หลายปีอยู่
โอ้เทคนิคเลยนะเนี่ย
ครับ
ผมเห็นเขาห่อข้าวต้มมัดเนาะพ่อเนาะเขาก็เอาไอ้ใบอ่อนๆแปลว่าไอ้ต้นไหนที่เขาไปเอาใบอ่อนๆนี่คือคุณไม่ได้กินลูกหลายปีเลยแหละ
นั้นคนไม่รู้ ไม่ได้กินเลย
โอ้เทคนิคเนาะครับ
อย่าหวังว่าจะได้กินอีกเลย
ครับ
ไม่ได้กิน
พ่อครับแล้วสำหรับมีเพื่อนๆนะครับที่เขาสนใจที่จะปลูกมะพร้าวอะครับผมพ่อมีคำแนะนำอะไรจะให้เพื่อนๆบ้างไหมครับ
มาได้เลยถ้าใครมีนา หลายไร่อยู่มีโพที่ขุดคลองเป็นคันนาใหญ่ๆน่ะ
ครับ
นั่นน่ะเหมาะที่สุด
อืม
เหมาะกับมะพร้าวนะแล้วก็มีน้ำแผงโซลาร์เซลล์ใส่
ครับ
เพราะว่าไม่ถึง7 ปีหรอก
ครับ
ถ้าทำแบบนั้น3 ปี 4 ปีน่าจะได้กินลูกมันแล้ว
ครับก็คือต้องปลูกใกล้น้ำเนาะ
ครับต้องติดน้ำขอบน้ำเลยนะ
มีร่องน้ำ ครับ
แต่ถ้าไม่ขอบน้ำ ยากมะพร้าวมันชอบน้ำมาก
ครับ ครับ
ชอบน้ำครับ
แล้วการดูแลการใส่ปุ๋ยอะไรก็ไม่ยากไม่เย็นเนาะ
ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยากง่าย
อืม ถ้ามีแมลงเราก็แค่เปิดไฟ
ผมทำ เปิดไฟไว้แต่ถ้าเราปลูกเยอะก็เปิดไว้ 2-3 จุดก็ได้
อืมอันนี้เรื่องด้วง
มันตายหมดไม่เหลือพวกด้วงนะ
อื
มัน
ม
มาตกลงเองมันไม่ต้องไปจับมันหรอกมันมาเอง
ครับ อันนี้เราเปิดไฟก็ไม่เราไม่ได้เปิดเฉยๆเราไว้ล่อแมง
ครับ ล่อแมงกระชอนแมงอะไรมาหมดเลย
กุจีเนาะ เออมาหมดเนาะครับผม
ครับ
ไม่ได้เปิดแบบเสียค่าไฟเปล่าๆ
ไม่ นี่ผม
แล้วที่สำคัญเนาะพ่อเนาะ ต้องใส่เกลือ
อ๋ออันนี้ที่ต้องใส่เกลือ
อืมปีละ2 ครั้งบอกพ่อ
ปีละ2 ครั้ง 3 ครั้งก็ได้
อืมจะได้ลูกดกๆเหมือนพ่อเลยเนาะ
ได้ลูกดกๆอย่าไปเล่นกับของสูงมันไม่ได้กิน
แล้วก็อย่าไปเล่นกับยอดอย่าไปเล่นกับของสูง โอ้ครับ
ผมซื้อเกลือไว้หนึ่งตั้งถุงหนึ่ง
จ้ะ
150 บาท
ครับ
ไว้ใส่แล้ว2 ครั้งนี่เห็นไหมลูกม
อืม ไอ้เกัลือนี่เราใส่ครั้งหนึ่งใส่เยอะไหมพ่อ
นดก ไม่เยอะ ประมาณ ไอ้
ขันหนึ่ง
ชามขันเนื้อชามแกงขนาดนี้นะ
ครับ
มันก็หวาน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 ทิ้งไว้
อืม
พวกเกลือนะไม่ต้องทำอะไรไม่รดน้ำก็ได้ฝนมามันก็ละลายเอง
ครับผมโอ้ดูแลง่ายนะพ่อเนาะ
มันเป็นปุ๋ย ดูแลง่ายมะพร้าว
ครับ โอ้คลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณพ่อมากเลยนะครับที่มาแบ่งปันความรู้ดีๆครับขอบคุณมากครับพ่อครับ
ครับครับครับ ครับครับขอบคุณมากครับครับ ครับ ทำอะไรก็ทำแต่อย่าทำทิ้งทำขว้างทำอะไรทำให้มันจริงจังอ่ะมันได้อยู่ เหมือนผมปลูกกระท่อมนะ
ครับ
นี่ก้านแดงผมซื้อ3 ต้น 100นี่
ครับ
12 ต้นนี่ ยังไม่ถึง4 เดือนนี่ได้กินแล้วใบ
อืม
มาดูก็ได้นี่มาดูตรงนี้ก็ได้มา
ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ ก็ช่วยแชร์ช่วยกดติดตาม แล้วช่วยกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกสาระเรื่องราวของการเกษตรทั่วไปที่ผมจะนำเสนอเลยนะครับผมกดติดตามไว้แล้วไปรับชมคลิปกันเลยครับผมไปเลย